ค่ะแต่ว่าสมมุติว่า สมมุติว่าเราใช้ ถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆเราไม่ได้ว่าไม่ไม่ไม่อาศัยท่าน แต่ว่าใช้เป็นรูป search วิ่งไปวิ่งมาเอาก็ได้
อ๋อครับ
เพราะว่าคนเห็นภาพพวกนี้ก่อนแล้ว
อ๋อครับ
คือหมายว่าอย่างเช่น ภาพ วิวเนี่ยเขาสามารถจะ search หาทางภูมิศาสตร์ได้
อ๋อก็ตอนนั้นผมกะจะขึ้นไปถ่ายวิวบนศาลเจ้าพ่อเขาขาดเพื่อเป็นวิว basic ของคนที่จะมาถ่ายได้ครับ มันติดตาดี <laughs> มันติดตาคือแบบดูอ๋อสีชังนี่นะอ๋ออะไรเงี้ยคือแบบเป็นการตลาดแบบขั้นพื้นฐานนะ ดูแล้วคนดูติดตารู้รู้ไวรู้เร็ว
นี่เป็นพระราชวังจุฑาพุทธ
อันไหนครับ
ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเริ่มเข้าเขตพระราชวังแล้วจะเป็นของจุฬาเขาจะเป็นคนดูแล
อ๋อ ครับ
แล้วเขาจะเป็น มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซึ่งมีคนคอยบรรยายและมีสัตว์น้ำตัวเป็นๆเนี่ยให้ให้ดูด้วย
อืม ครับครับ เคยมาไอ้ที่ใช่เลี้ยงเต่าเพาะเต่าอะไรอันนั้นหรือเปล่าครับไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยอยู่ในนี้นี่จะเป็นข้างในจะมีสัตว์น้ำ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะมีเลี้ยงเป๋าฮื้อ แล้วก็จะมีห้องพัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเลี้ยงอะไรครับ
ต้องถามเขาว่าเขาเลี้ยงเป๋าฮื้อหรือเปล่าแต่ว่าเขาจะมีห้องพักของจุฬาเนี่ยสำหรับพวก
อ๋อคือคือคือหอยใช่ไหมอ๋อหอยเป๋าฮื้อ
หอย
ครับ
แล้วก็พวก
โอ้น้ำลงเหรอเนี่ย
ว้าวน้ำใสเหมือนกันนี่
เดี๋ยวจะมีตรงนี้จะมี รูปหล่อรัชกาลที่ห้ารับนั่ง ที่ศาลา แล้วก็สะพานตรงนี้ที่ไงที่สะพานสะพาน
อ่า
แล้วมีวัดข้างบน ร่วงเลยค่ะ
สะพานนะครับ
เขาจะให้ เขาจะไม่ให้เข้ารถค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้
รถเขาจะให้จอดแค่นี้
มีจอดแถวเนี้ยครับผมต้องถ่ายสะพานแนวกว้างตรงนี้ด้วยครับ
ใช่ใช่ ตรงตรงด้านนี้จะมีภาพ
เอ่อแป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ที่บริษัท
โอเคเอาลง ไหนเอามาละใช้เลย
เอาไปไหนอะครับ
เอามาวางก่อนครับ
อ๋อ
ก็จะทำสารคดี
แล้วนี่จะถ่ายพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ตอนกี่โมงเนี่ยพรุ่งนี้
สองวันนะ พรุ่ง
ตีห้าครึ่ง
ไม่ใช่วันที่สิบ
ฮะ
วันที่สิบตีห้าครึ่งแต่ว่าวัน
ให้ฉันแบ่งแต่เช้าแล้ว
จะถามว่าพระจันทร์คือเอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะกี่โมงคะลุงนุ่ม
ตีห้า
อ่านั่นสิทีนี้เขาอยากจะได้ว่าขี่จักรยานจากภูเขาไปดูพระพระอาทิตย์ขึ้น
ที่ ไทยทิม
ที่ท่ายายทีมเนี่ยน้องก็จะถ่ายพรุ่งนี้เช้า
อ้าวพรุ่งนี้วันที่เก้านะ
ด้วยแล้วมีอีกช่องห้าก็ด้วย
อ๋อ
เออลุงต้องสองต้องเท่สองวันดิ
ช่องห้ารายการอะไรคุณพร
ช่องห้าเป็นเคเบิลค่ะเป็นของบริษัท ยู ซี ไอ ได้ไหมลุงผู้มีเวลาไหมคะ
มีอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
หรือว่าจะถีบเย็นดีลุงพุ่มลุงพุ่มจะ
เช้าก็ได้ผมว่า เช้าก็สนุกดีตื่นตีห้าเลย
นี่เห็นไหมกราบขอบพระคุณเลย
อะไรอ่ะ
คือเดี๋ยวไปนัดเจอลุงพุ่มตรงบริเวณท่ายายทีม
ได้ว่าไม่ใช่สเวนครับ พวกนี้จะปั่นด้วยป่ะ
ไม่ปั่นไม่ปั่นแต่ว่าจะหาพวกปั่นไหมจะเอาต้องมีทีมปั่นไหม
เออเนี่ยพวกนี้น่าจะปั่นด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวพอ
รถจักรยานเรามีตั้งสามสี่คัน
มีมีมี
นะ
งั้นเดี๋ยวให้เด็กๆ
อ๋อ
และไอ้คนที่ไม่ปั่นให้ขึ้นไปบนนี้
ทำท่าปั่น
ขึ้นไปบนรถนี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ คือปั่นเป็นทีมกับลุง
เออแล้วแล้วเรือเขาเอาลงไปยัง
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วแม่ผมสั่งให้ตะลือเขาไปขนนะ
อ๋อ
ฝากเขาได้ตรงนั้นอ่ะ
ครับ อ๋อโอเคโอเค
เอาถ้างั้นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะต้องสองวันค่ะลุง
โอเค
เพราะว่าสองทีมมันถ่ายไม่พร้อมกัน
คือตอนเย็นนะพรุ่งนี้ตอนเย็น ผมไม่ว่างจะไปงานศพญาติผู้ใหญ่ที่ศรีราชา
อ๋อดีดี
ตอนเย็นแต่เจ๊กเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
เขามีเรือฟรีด้วยพวกเนี้ย
อ่า